สนับสนุนโดย Gigabyte และ AMD
สวัสดีค่ะ อยู่กับพวกเรา it-reborn ยังอยู่กับเมย์แล้วก็ product ที่จับต้องได้เหมือนเดิม วันนี้ค่ะเมย์มีเมนบอร์ดจะมาแนะนำกัน หนึ่ง ตัว เป็นเมนบอร์ดในตระกูล Gaming จากทาง MSI ซึ่ง MSI นะคะเขาจะแบ่งเมนบอร์ดในตระกูลนี้ออกมาเป็น สาม ซีรีส์เลย ไล่มาตั้งแต่พี่ใหญ่สุดอย่าง Enthusiast Gaming ค่ะ อันนี้ก็สำหรับคอเกมขาโหดเลย อยากได้ทุกอย่างแบบจัดเต็มความเร็ว ฟีเจอร์ต่างๆ มาครบ เรียกได้ว่าซื้อตัวนี้ไปนะ ไม่ต้องไปอัปเกรดเพิ่มเลยเล่นไปแบบสบายๆ ชิลๆ ซีรีส์ต่อมาค่ะจะเป็น Performance Gaming ซึ่งตัวนี้นะคะก็ไม่ได้แรงน้อยกว่ารุ่นพี่สักเท่าไหร่ แต่ว่ามันจะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นมาก็คือ Game in Style ค่ะ เรียกว่าได้ทั้งความแรงแล้วก็ความหล่อ ซีรีส์นี้นะเราเคยรีวิวไปแล้วหนึ่งตัวลองย้อนกลับไปดูค่ะ และซีรีส์น้องเล็กสุดก็คือ Arsenal Gaming ค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็สำหรับคอเกมหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้าวงการมา แต่อยากจะได้ทุกอย่างครบๆ เหมือนที่รุ่นพี่เขามีกัน เหมือนกับเวลาเราลงไปในสนามรบเนี่ยเราเลือกอาวุธได้เลยว่าเราอยากจะเอาปืนเอามีดเอาอะไรไปฟาดฟันกับคนอื่น ต้องซีรีส์นี้ค่ะอ่ะพูดมาขนาดนี้แล้วนะเมย์ว่าทุกคนน่าจะอยากเห็นแล้วแหละว่าวันนี้เราจะเอาอะไรมาให้ดูกันกับตัวนี้เลย MSI Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ M Mortar ตัวกล่องค่ะมาในโทนสีเขียวธีมทหารมาเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีรูปปืนครกก็ตรงตามชื่อรุ่น Mortar ของเขาค่ะ มาดูด้านหลังกล่องกันบ้าง ก็จะระบุรายละเอียดต่างๆนะคะ ฟีเจอร์เด็ดๆที่บอร์ดตัวนี้มีมาให้ค่ะ ไล่มาเลยตั้งแต่รองรับ สี่ เค Military Class โฟร์ Debug แอล อี ดี เทคโนโลยี DDR สี่ Boost แล้วก็ Gaming LAN ค่ะ เมนบอร์ดตัวนี้ค่ะ เป็นขนาด Micro เอ ที เอ็กซ์ นะคะ ซึ่งความกว้างคูณยาวเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ คูณ ยี่สิบสี่จุดสี่ เซนติเมตรค่ะ แบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่ง พี ซี บี นะคะ เป็นแบบ สี่ layer สีดำแบบนี้ค่ะ ตัดกับสีขาวตรงลายปริ้นตรงนี้นะคะ ซึ่ง MSI เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น ดี เอ็น เอ Design ให้ความรู้สึกเหมือนการทำงานร่วมกันของอุปกรณ์แต่ละตัวลึกไปจนถึงระดับ ดี เอ็น เอ เลย แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เป็นชุดระบายความร้อนของภาคจ่ายไฟนะคะ แล้วก็ Heat Sink ซึ่งด้านล่างค่ะก็จะมีโลโก้ MSI สกรีนไว้ด้วย Socket CPU ค่ะ เป็น แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง รองรับ CPU Intel Skylake Generation ที่ หก ซึ่งไล่มาเลยค่ะ ตั้งแต่ Celeron Pentium ไอ สาม ไอ ห้า แล้วก็ ไอ เจ็ด ชุดภาคจ่ายไฟค่ะ มีทั้งหมด หก เฟส ด้านบน สี่ นะคะ แล้วก็ด้านข้างอีก สอง ค่ะ แรมเป็น DDR สี่ แบบ Dual Channel นะคะ ให้มาทั้งหมดเนี่ย สี่ สล็อต ความจุสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสี่ Gigabyte bus ค่ะจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ แต่ว่าสามารถ overclock ไปได้จนสูงถึง สามพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ ค่ะ รองรับเทคโนโลยี เอ็กซ์ เอ็ม พี จากทาง Intel ด้วย แต่ที่สำคัญค่ะ เข้ามาพร้อมกับเทคโนโลยี DDR สี่ Boost ซึ่งเป็นการออกแบบแผงวงจรของแรมเนี่ยแยกออกมาต่างหาก เพื่อให้แรมเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับ expansion slot ค่ะ เขามีมาให้ทั้งหมดเนี่ย สี่ สล็อต เป็น สามจุดศูนย์ ทั้งหมด ไล่มาเลยค่ะ ตั้งแต่ เอ็กซ์ สิบหก เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ เอ็กซ์ สี่ รองรับการทำงาน Multi-Card แบบ เอ เอ็ม ดี Crossfire ซึ่งความเร็วเนี่ยมันก็จะวิ่งอยู่ที่ เอ็กซ์ สิบหก แล้วก็ เอ็กซ์ สี่ แต่ถ้าเราติดตั้งอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มตรงสล็อตที่ สาม นะคะ ความเร็วของสล็อตนี้เนี่ยมันจะลดลงเหลือแค่ เอ็กซ์ สอง เท่านั้นค่ะ ตรงนี้ค่ะมี เอ็ม ทู Connector สำหรับโมดูล Wi-Fi มาให้อีกหนึ่งสล็อตสำหรับสล็อตบนสุดค่ะ เขาก็มี Steel Armor มาช่วยเพิ่มความหล่อให้กับบอร์ดตัวนี้ และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยรองรับน้ำหนักของการ์ดที่มีขนาดใหญ่อีกด้วยค่ะ ระบบเสียงของบอร์ดตัวนี้ค่ะ เป็นชิปเซ็ต Realtek เอ แอล ซี แปดเก้าสอง นะคะ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Audio Boost ให้เสียงที่สมบูรณ์ชัดเจน แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็น capacitor นะคะ ที่เป็น Audio Grade ทั้งหมด แล้วก็ยังมีการแยกลายปริ้นออกมาเพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนด้วยค่ะสำหรับพอร์ต SATA ค่ะ เขาก็มี SATA สาม หก Gigabit per sec มาให้ทั้งหมดเนี่ย หก พอร์ต แล้วก็ตรงนี้นะคะ มี SATA Express หนึ่ง พอร์ตค่ะ Back I O Panel ค่ะ ไล่มาเลยตั้งแต่ พี เอส ทู สำหรับเมาส์และคีย์บอร์ดให้มา หนึ่ง พอร์ต USB สองจุดศูนย์ ค่ะ ให้มาทั้งหมด สอง พอร์ต วี จี เอ พอร์ต ค่ะ รองรับความละเอียดสูงสุดที่ สองพันสี่สิบแปด คูณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ ดี วี ไอ ดี พอร์ต ค่ะ รองรับความละเอียดสูงสุดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย ที่ หกสิบ เฮิรตซ์ และนี่ค่ะ พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ รองรับความละเอียด สี่ เค ที่ ยี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ค่ะ ด้านบนนะคะจะเป็น USB สามจุดหนึ่ง Gen หนึ่ง ให้มาทั้งหมด สี่ พอร์ตค่ะ ถัดมาก็จะเป็น Gigabit LAN และด้านข้างนะคะจะมีปุ่ม Clear CMOS มาให้ด้วยค่ะ และสุดท้ายเป็น Audio Jack แบบ เจ็ดจุดหนึ่ง เคลือบ Gold Plate ด้วย รวมไปถึง Digital Optical ค่ะ แล้วก็ยังมี Front USB สามจุดหนึ่ง Gen หนึ่ง ให้มาอีก สี่ พอร์ตค่ะ ตรงนี้ สอง แล้วก็ด้านนี้อีก สอง ค่ะ ตรงนี้ค่ะมี แอล อี ดี Debug Code สำหรับ ซี พี ยู RAM แล้วก็ วี จี เอ มาดูด้านหลังบอร์ดกันบ้างค่ะ ตรงนี้ก็จะมี ซี พี ยู Backplate นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้บอร์ดของเราเนี่ยมันเกิดการแอ่นค่ะ ตรงนี้ค่ะก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆเลย ไม่ว่าจะเป็น Military Class โฟร์ Guard Pro ค่ะ เพื่อยืนยันว่าบอร์ดของเราเนี่ยจะได้รับการป้องกันทั้งจากความชื้น ความร้อนอุณหภูมิสูงๆ แล้วก็รวมไปถึงการรบกวนทางคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าด้วยค่ะ แล้วก็ยังได้รับการ Certify จาก Steel Series แล้วก็ เอ เอ็ม ดี Crossfire ตรงนี้ค่ะ และนี่ค่ะสำคัญเลยก็คือไฟ แอล อี ดี ตามตำแหน่งต่างๆของบอร์ดตัวนี้นะคะ มาดูอุปกรณ์ bundle กันบ้างค่ะ เริ่มกันที่นี่เลย สมุดชุดคู่มือค่ะ แผ่น ดี วี ดี Driver และ Utility ค่ะ ซึ่งแอปพลิเคชันเด่นๆที่บอร์ดตัวนี้รองรับก็จะมี Gaming LAN Game Boost Gaming App ที่ช่วยเราสามารถเลือกการทำงานของบอร์ดได้ง่ายๆถึง สาม โหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น โอ ซี Mode Gaming Mode หรือว่า Silence Mode รวมไปถึงสามารถตั้งค่า Hotkey ต่างๆได้อีกด้วย คู่มือการติดตั้งแบบง่ายๆค่ะ ซื้อ Product MSI ก็อย่าลืมเข้าไปลงทะเบียนที่นี่นะคะ Back I O Panel สีดำแดง ด้านหลังก็จะเป็นฟอยล์โฟมนิ่มๆแบบนี้ค่ะ และสุดท้ายค่ะสาย SATA ให้มาทั้งหมด สอง เส้นทั้งแบบตรงแล้วก็แบบตัว L ค่ะ ก็ได้เห็นทั้งตัวบอร์ดแล้วก็อุปกรณ์ bundle ไปแล้วค่ะ ขอเซ็ตเครื่องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปดูหน้า BIOS กัน เซตเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้า BIOS กัน นิดนึงค่ะ บอร์ดตัวนี้อย่างที่ได้บอกไปตอนแรกว่าเขาจะมีไฟ แอล อี ดี อยู่ข้างใต้นะคะ ซึ่งเวลาโชว์ออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มาแล้วค่ะ บอร์ดรุ่นนี้ค่ะใช้เป็น MSI Click Bios เวอร์ชันห้า ค่ะ ซึ่งเขาก็ยังคงธีมความเป็น Gaming อยู่นั่นก็คือมาในโทนสีดำแดงนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของ BIOS กันค่ะ เอ็ม เอส ไอ BIOS นะคะเขาก็จะแบ่งตัวเมนูของเขาเนี่ยออกมาเป็น สาม ส่วน โซนด้านบนค่ะ โซนแรกตรงนี้เลย ก็จะไว้บอกรายละเอียดต่างๆของ System ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ซี พี ยู ความเร็ว แรม รวมไปถึงอุณหภูมิด้วย ชื่อเมนบอร์ดแล้วก็ ซี พี ยู ที่เราใช้ค่ะ โซนที่สองเนี่ยจะเป็นปุ่ม Game Boost แล้วก็ เอ็กซ์ เอ็ม พี ช่วยให้เราเนี่ยสามารถ Overclock ได้แบบง่ายๆเลย และสุดท้ายค่ะ โซนด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูต่างๆของเขาค่ะ ซึ่งมีเอาไว้สำหรับการปรับตั้งค่า แล้วก็มอนิเตอร์การทำงานของเครื่อง ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะ เขาจะมีมาให้ด้วยกัน สอง โหมด โหมดแรกเนี่ยก็คือ Easy Mode หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ โหมดที่ สอง ค่ะ จะเป็น Advanced Mode ค่ะ เมนูเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกมาเป็น สอง ฝั่งนะคะ มีทั้งหมด หก เมนู และที่เห็นเด่นๆเลยค่ะ ก็คือตรงนี้ Gaming Series Logo ค่ะ และไม่ว่าเราจะอยู่ในโหมดไหนนะคะ ด้านบนตรงนี้ค่ะ ก็จะไม่เปลี่ยน อ่ะเดี๋ยวเมย์ขอเริ่มที่ Easy Mode กันก่อนเลย เมนูแรกของ Easy Mode ค่ะ ก็คือ ซี พี ยู เอาไว้ดูการทำงานของ ซี พี ยู นั่นเอง อย่างตอนนี้นะคะ ความเร็วของ ซี พี ยู เราเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ ค่ะ แล้วด้านข้างค่ะ เขาก็มีบอกไว้ชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็น Base Clock นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ ตัวคูณเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด มีจำนวนทั้งหมด สี่ core ค่ะ แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟเลี้ยงของเขาค่ะ รวมไปถึงสถาปัตยกรรมต่างๆ เขาก็มีระบุไว้ชัดเจนเลย ต่อกันที่แรมค่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแรมของเราเนี่ยอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์นะคะ ด้านข้างค่ะ เขาก็จะมีรายละเอียดบอกไว้ที่เราใส่ไปเนี่ยมีทั้งหมด แปด กิก ใส่ไป สอง แถวค่ะ แถวละ สี่ ซึ่งเป็นแรมจากทางแบรนด์ Patriot ค่ะ แล้วก็นี่เลยเป็นแรม ดี ดี อาร์ สี่ นะคะ ซี แอล เนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบหก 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 สามสิบหก แล้วก็ไฟเลี้ยงตรงนี้ค่ะ อ่าเดี๋ยวมาต่อกันที่ storage วันนี้นะคะเมย์ไม่ได้ติดตั้งอะไรลงไป เพราะว่าจะดูแค่หน้า BIOS อย่างเดียวค่ะ แล้วก็นี่เลย Fan Info ค่ะ เอาไว้ดูค่าการทำงานของพัดลม ซี พี ยู นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอบการหมุนแล้วก็อุณหภูมิค่ะ อย่างตอนนี้เนี่ยพัดลมเนี่ยหมุนอยู่ที่ประมาณพันรอบต่อนาที แล้วก็อุณหภูมิ ซี พี ยู เนี่ยอยู่ที่ สามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ และสุดท้าย Help ค่ะ ซึ่งหน้านี้เนี่ยก็จะบอกปุ่มคีย์ลัดต่างๆในการใช้งาน BIOS ค่ะ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ย Easy Mode เนี่ยก็ไม่ได้ตั้งค่าอะไรได้เยอะนะคะ เอาไว้มอนิเตอร์การทำงานของ System มากกว่า ถ้าใครอยากจะ Overclock อยากจะตั้งค่าบอร์ดต้องมาที่โหมดนี้เลยค่ะ Advanced Mode นี่ ซึ่งหน้าตานะคะก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ อย่างที่ให้ดูไปแล้ว เดี๋ยวเรามาไล่เจาะทีละเมนูกันเลย เริ่มที่ Setting ค่ะ เมนูนี้ค่ะ ก็จะไว้ตั้งค่าการทำงานต่างๆของ System อย่างวันที่แล้วก็เวลาเนี่ยก็มาตั้งค่าได้ที่เมนูนี้ System Status Advanced ค่ะ ก็เอาไว้ตั้งค่าการทำงานของอุปกรณ์เชื่อมต่อภายนอก ไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอ ยู เอส บี หรือว่าฟีเจอร์ต่างๆที่ติดมากับบอร์ดก็สามารถตั้งค่าได้ที่หน้านี้ค่ะ Boot อันนี้เอาไว้จัดลำดับความสำคัญนะคะ ว่าเราเนี่ยจะเลือกให้มันบูตจากตัวไหนก่อน Security ค่ะสำหรับตั้ง Password นะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาใช้หน้า BIOS ของเรา แล้วก็สุดท้ายในเมนู Setting ค่ะ ก็คือ Save and Exit นั่นเอง ใครที่ไม่อยากเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ก็สามารถกด เอฟ สิบ ได้เหมือนกันค่ะ อ่ะ มาต่อกันที่การ Overclock กันเลยสำหรับขาโหดนะคะ การ Overclock ของ MSI เนี่ยเขามีมาให้ สอง โหมด นั่นก็คือ Normal แล้วก็ Expert ค่ะ ในโหมด Normal เนี่ยนะคะ เราก็จะสามารถปรับตั้งค่าพื้นฐานต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวคูณ Base Clock แต่ถ้าเราเลือกมาเป็น Expert เมื่อไหร่เนี่ย เราจะปรับตั้งค่าต่างๆ ได้ละเอียดมากขึ้นค่ะ นี่รวมไปถึงไฟเลี้ยงตรงนี้ด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากเราได้ค่าที่เราพอใจแล้วเนี่ย เราก็สามารถเซฟเป็นโปรไฟล์ของเราเก็บไว้ได้ค่ะ มาที่เมนูนี้เลย โอ ซี Profile ค่ะ ซึ่งสูงสุดเนี่ยเราสามารถเซฟได้ถึง หก โปรไฟล์ แล้วก็ยังสามารถโหลดโปรไฟล์เนี่ยจาก ROM หรือว่า ยู เอส บี มาใช้งานกับเมนบอร์ดรุ่นนี้ได้ หรือจะเซฟโปรไฟล์ของเราเนี่ยใส่ ยู เอส บี ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เมนูต่อมาค่ะ Hardware Monitor ตัวนี้นะคะก็จะไว้ดูค่าการทำงานของพัดลม ซี พี ยู ค่ะ ว่าตอนนี้รอบหมุนอยู่ที่เท่าไหร่ อุณหภูมิของ ซี พี ยู เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็ยังสามารถตั้งค่าได้ค่ะว่าที่อุณหภูมิเท่านี้ รอบหมุนอยากให้อยู่ที่กี่รอบค่ะ เมนูถัดมาค่ะ Board Explorer อันนี้นะคะก็จะไว้ดูว่าเราติดตั้งอะไรลงไปบนเมนบอร์ดของเราบ้าง วิธีการก็ง่ายๆค่ะ แค่เอาเมาส์เนี่ยไปชี้ตรงนี้นะคะ มันก็จะบอกว่าเราใช้อะไรบ้าง อย่างเช่นตรงนี้เป็น Intel Core i ห้า หกสี่ศูนย์ศูนย์ การ์ดจอค่ะก็จะเป็น เอ เอ็ม ดี สล็อต RAM ค่ะใส่ไป สอง สล็อตจาก Patriot แล้วก็เมนูสุดท้ายค่ะ M-Flash สำหรับคนที่อยากจะ Flash BIOS นะคะ แค่เอา ยู เอส บี มาเสียบแล้วก็กด Yes มันก็จะ Flash BIOS ให้เลยค่ะ นอกจากเมนูด้านล่างนี้แล้วค่ะ เราก็ยังสามารถ Overclock ได้ง่ายๆ ด้วยปุ่มนี้เลย Game Boost ซึ่ง System ค่ะ เขาก็จะได้รับการคำนวณมาแล้วว่าค่าที่ปลอดภัยที่มันสามารถวิ่งได้เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ ดูตรงนี้กันนิดนึง ความเร็ว ซี พี ยู เราค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ แรม ค่ะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เดี๋ยวเมย์จะลองเปิด Game Boost ให้ดูว่าค่าเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปที่เท่าไหร่ Save แล้วก็ Exit กันไปเลย กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้ ซี พี ยู ของเราเนี่ยก็วิ่งที่ สามจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ แรม เนี่ยวิ่งที่ สองพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ ค่ะ ซึ่งค่าเดิมของ ซี พี ยู เราค่ะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ก็จริง แต่ว่า Turbo Boost ของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ เวลาที่เครื่องทำงานค่ะ มันก็จะคำนวณแล้วว่าต้องใช้ ซี พี ยู มาก ซี พี ยู น้อยก็จะปรับแต่งให้เหมาะสมกับ System ในขณะนั้น แรม ของเราก็เหมือนกันค่ะ bus ของ แรม เนี่ยอยู่ที่ สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ แต่ถ้าเราเปิดปุ่ม Game Boost ปุ๊บ ค่านี้ค่ะมันก็จะวิ่งแบบนี้ไปยาวๆเลย เพราะฉะนั้นใครที่อยากให้แรมเนี่ยวิ่งได้เต็มประสิทธิภาพ ซี พี ยู เนี่ยวิ่งตามการทำงานของ System ในขณะนั้น เขามีอีกปุ่มหนึ่งมาให้ค่ะ ก็คือ เอ็กซ์ เอ็ม พี นั่นเอง เดี๋ยวเมย์จะลองปิด Game Boost แล้วก็เปิดเฉพาะ เอ็กซ์ เอ็ม พี ขึ้นมาแบบนี้ แล้วมาดูกันว่าค่าที่ได้เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ นี่ค่ะ ความเร็วของ ซี พี ยู เรากลับมาวิ่งที่ สองจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์เหมือนเดิมแล้ว แต่ว่า แรม เนี่ยวิ่งที่ค่าเต็มที่ของมันเลยก็คือ สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ค่ะ ก็ถือว่าเป็นบอร์ด Gaming อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่ามาครบเลยทั้งฟีเจอร์ ฟังก์ชัน พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วนะ บอร์ดในตระกูลนี้เขามีมาด้วยกัน สอง รุ่น ก็คือ Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ M Mortar แล้วก็ B หนึ่งห้าศูนย์ M Mortar ค่ะ ความต่างระหว่างเจ้า Z กับเจ้า B เนี่ยนะ เดี๋ยวเมย์สรุปให้ฟังสั้นๆแบบนี้เลย หนึ่ง แรมของตัว B เนี่ยรองรับ bus สูงสุดที่ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ค่ะ สอง ตัว B เนี่ยไม่รองรับเทคโนโลยี Intel Smart Response ค่ะ สาม จำนวนพอร์ตเชื่อมต่อของ B เนี่ยจะน้อยกว่า แล้วก็ สี่ ค่ะ สุดท้ายเลย ไม่มีปุ่ม Game Boost นะคะในรุ่น B ซึ่ง Z หนึ่งเจ็ดศูนย์ M Mortar ที่เรามารีวิวกันในวันนี้ค่ะ ราคาของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ต้นๆ ก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ MSI ที่ส่งบอร์ดตัวนี้มาให้เรารีวิว แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยก็คือ Gigabyte แล้วก็ AMD ค่ะ สุดท้ายนี้เมย์และทีมงาน it-reborn ก็ต้องขอลาไปก่อน เทปหน้าจะมีอะไรดีๆมาให้ชมกัน ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ หลายๆคนค่ะบอกว่าเว็บเราเป็นเว็บตลกไร้สาระ วันนี้ค่ะเราจะมีสาระกัน จะมาสอนวิธีการนับ พี ซี บี Layer ที่เขาบอกว่า พี ซี บี สี่ Layer พี ซี บี แปด Layer มันเป็นยังไง มาดูกัน สังเกตตรงนี้ค่ะ มันจะมีเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ระบุอยู่ แต่ว่าในส่วนของ สาม กับ สี่ นะคะ คุณอาจจะมองไม่เห็นเพราะมันเป็น layer ที่อยู่ด้านหลังค่ะ พลิกกันแบบนี้ นี่ สาม สี่ ค่ะเป็นไงคะ ใครว่าเราตลก ใครว่าเราไร้สาระ เราก็มีความรู้เหมือนกันนะคะพวกคุณ นี่ แล้วเลิกพูดได้แล้วนะว่า ดี เอ็น เอ อยู่บนหน้าลูก นี่ ดี เอ็น เอ อยู่บนบอร์ดแล้ว จบไหม จบนะ แชร์กันไปเยอะๆนะ